地球の平和を守るため、遠い星から贈り物ジャンボゲース、叫べ直樹ジャンファイト、ヒーロー登場ジャンボゲース。ジャンボジャンボジャンボゲース。
คิงจินเจอได้ปรากฏตัวที่สนามบินโอโทเนะ และมีชายหนุ่มที่ชื่อว่าอิเปได้ช่วยเครื่องบินจางให้ปลอดภัย แต่ทว่าเมื่อคิงจินเจอได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง นาโอกิได้ชกอิเปจนสลบไป แล้วนั่งเครื่องบินจาง ส่วนอาจิโกเน่ได้ส่งสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งก็คือไฟคิง ยอดมนุษย์จัมโบเอกำลังตกอยู่ในอันตราย วันนี้เสนอตอนจงก้องกังวานทรัมเป็ตของการต่อสู้
ว้าย เฮ้ยอย่าหนีบอย่าหนีบ อ้า ไอไอไอ ไอ ไอ ช่วยด้วย
มาช่วยแล้ว
ไอ อย่า
เฮ้ย
ไม่อยากควงสว่านเลยอ่า
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาไป
ว้ายอย่า อ้าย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  นี่นะ
เฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้เหินฟ้า
แวบ แวบ เหินด้วย
นั่นคือพี่นาโอกินี่นะ
ใช่
ดูสิครับ นาโอกิกำลัง
จะพุ่งเข้าชนแล้วนี่
เฮ้ย นาโอกิตื่นนาโอกิ ตื่นแล้วเข้า นาโอกิตื่นนาโอกินาโอกิ
ผมไม่ได้การแล้ว
ติดต่อหัวหน้าดีกว่า หัวหน้าครับ ตอนนี้นาโอกิสลบขาดการติดต่อครับผม
นาโอกิ
เอาละ ไว้เป็นหน้าที่ฉันเอง
นาโอกิ ปรับคันโยก เร็วเข้า
โอ้โห พี่
เป็นไงตื่นแล้วเหรอ
ครับขอโทษด้วยฮะขอโทษด้วย
ทีหลังระวังให้มากกว่านี้
ครับ
ฮะ โล่งใจไปที เออ อืม
เอาเลยครับ
ขอโทษครับหัวหน้าครับ
แย่จริงๆปล่อยให้ทุกคนเป็นห่วงหมานี่ทนวยพิทักษ์โลกไม่ช่วยเอาไว้ป่านนี้อยู่ใต้ทะเลไปนานแล้ว
นั่นน่ะสินักบินอะไร บินตามใจชอบโถ่เอ้ยใช้ไม่ได้
แล้วผู้ใดของนาย คิดว่าตัวเองจะบินได้ในเวลาฉุกเฉินแบบเนี้ย
หุบปากดีกว่านะ ฉันเคยช่วยเครื่องบินลำนี้ไว้นะนายอย่าลืมสิ แล้วเรื่องเราสองคนก็ยังไม่จบลงง่ายๆด้วย
ให้หยุดนะ จะทำอะไรกันน่ะ
ไม่สั่งสอนรู้สำนึกหรอกนะ
มาสิ
มาเจอกันหน่อย
นี่นะ
นี่เนี่ย
อ๋อ
หน้าตาไม่ดียังปากไม่ดีอีกนี่
นี่ นี่
นี่
เล่นสองแล้วสองแล้วอ๋อ เหวี่ยงแล้วได้เลยนี่นี่นะ
เฮ้ย
มองไม่เห็นใช่ไหมมานี่มานี่
เล่นทีเผลอเหรอ
เหวี่ยงอีกแล้วถือว่าแรงดีกว่า นี่เจอไม้ละนี่นะอย่าอยู่เลยเข้ามา
เครื่องทุนแรง
เข้ามา
เครื่องทุนแรงเหรอนี่นะนี่นะนี่
เฮ้ย
นี่ แน่จริงลุกมาสิ
เอ้ย เฮ้ย
ลูกใครหน้าตาแบบนี้
เลือดไหลเลยแก เล่นถึงเลือดแล้ว
ก็เข้ามาเลย
อ้าวพอพอพอแม่โง่กันทั้งสองคนเลยหยุดได้แล้วพอ
เอาสิ อย่าห้ามนะ นี่หัวหน้าไอ้ ทำไมสู้กันจะรู้ได้ไงว่าใครจะเก่งกว่าใครจะได้บินเฮ้ยโอ้โห แผลเบ้อเริ่มเลย ถ้าซ่อมแล้วก็นะต้องจ่ายอย่างน้อยๆเนี่ยสามล้านเยนเลยล่ะ
สามล้านเยน อ๋ออยากจะเป็นลม
นาโอกิ ต่อจากนี้ไปนายคิดจะทำอะไรกันน่ะ นายทำเครื่องบินพัง และยังไม่ยอมให้ฉันเป็นนักบินของที่นี่อีกด้วยนะ นายทำเพื่ออะไรบอกมา
หุบปากได้แล้วนะ ฉันไม่ชอบนายแต่แรกที่เห็นแล้ว ฉวยโอกาสนั่งเครื่องบินตามอำเภอใจโดยไม่บอกกล่าวฉันเลย ดูตัวเองสิแต่งตัวซะนึกว่าโก้หรือไง
ไม่ต้องตะคอกฉันหรอก
เกลียดที่สุด
มันไม่ช่วยเครื่องบินเป็นอย่างเดิมได้พูดแต่สิ่งที่นายจะทำดีกว่า นายจะทำไงต่อไปบอกมา
โอ้สามล้านเยนสามล้านเยน ใครจะหากันมาตั้งมากมายขนาดนี้แย่แล้วจ้าหน่อย
หัวหน้าครับ ผมทำเองได้ครับ
อะไรนะ
ผมจะซ่อมจังให้หัวหน้าเองครับ
นายเหรอ
ใช่ ผมจะทำให้เห็นว่าผมไม่ใช่นักบินธรรมดาทั่วไปแต่เป็นนักบินมืออาชีพ จะรู้กันว่าผมมีฝีมือแค่ไหน
เฮ้ยจริงๆนะ
ครับ
อ๋อฝากด้วยขอบใจที่ช่วยฉันไว้มาขอบใจจริงๆขอบใจที่มาร่วมมือกันช่วยเหลือนะขอบใจ ขอบใจจริงๆมารักจริงๆเออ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 
พอแล้วครับหัวหน้าพอแล้วพอแล้ว ไว้เป็นหน้าที่ของผมเอง
เจ้าหน้าอีเห็น ไม่มีทางซ่อมจังได้หรอกนะไม่มีทาง
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ จะต้องรักษาแผลอยู่แถวแถวสนามบินเน่าๆนั่นแน่เลย ความฝันมันไม่ไกลเกินจริงแล้ว ดูให้ดี คู่ต่อสู้ครั้งต่อไปของยอดมนุษย์จัมโบ้เอคือ ไฟคิง เรากำลังติดตั้งอาวุธใหม่ครบเซตให้เจ้าแล้ว <laughs>
โถ่เอ้ยไม่เห็นเข้าใจเลยตายสิ อะไรวะเนี่ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้นะ แย่จริงๆเลย นี่ อิเอ๊ะเอ๊ะแข็งจริง
เจ้าหน้าอีเห็น มันซ่อมเครื่องบินอยู่แล้วเนี่ย นี่มันอะไรกัน ฉันยังอยู่แท้ๆเลย แต่เขาพยายามใกล้ชิดจังมากขึ้นทุกที ทั้งที่ฉันยังอยู่แบบนี้ ไม่ได้นาโอกิ ถ้านายโกรธนายต้องแพ้แน่ การซ่อมจังต้องมาก่อนอารมณ์ เราจะต้องอดทนไว้ ต้องทำดีกับมัน อดทนไว้นาโอกิ อดทนไว้
อุ๊ย เฮ้ยแย่จริงเลยรั่วอีกแล้วคงซ่อมไม่ทันเช้าแน่เลยสวยแน่เลยเราโถ่เอ้ยไม่น่าพูดเลยว่าจะซ่อมให้ เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย แย่จริงๆเลยทำไมเป็นอย่างนี้ได้เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลย
พี่อีเปจ๋า
เฮ้ย เออเออเฮ้ยเสียงกันโอ้ยโอ้ย แกแล้วตัวสวยเอ้ย
<laughs>
จะบ้าหรือไงอ่ะ ทำให้ฉันโตตกใจหมดเลยมาทำไมอ่ะ จะมาเยาะเย้ยหรือไง
ถ้าทางพี่เนี่ยคงเหนื่อยมากนะ
เรียกพี่เหรอ <laughs> มันก็แน่อยู่แล้วล่ะน้องงานซ่อมหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะแต่ต้องทำให้เสร็จในตอนเช้าพรุ่งนี้นี่
พี่จะให้น้องช่วยไหม
<laughs> อย่ามายุ่งดีกว่าน้อง
ขอร้องนะพี่
แล้วน้องทำได้เหรอฮะ
ได้อยู่แล้วก็น้องเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับจังมากที่สุดเลย
โอ้โอ้จริงด้วยสินะจริงด้วย <laughs> น่าสนุกนะอ่ะน้องลองทำดูก็แล้วกันนะ ถ้าตอนแรกน้องพูดดีๆกับพี่แบบนี้อะนะมันก็สิ้นเรื่องไปแล้วถ้าน้องทำดีแล้วก็พี่จะขอให้น้องได้ได้ขับมันอีกอะดีมากเอาละถ้าไม่เข้าใจตรงไหนแล้วก็ถามพี่ได้เลยน้อง นี่ พี่ขอตัวพักก่อนนะเดี๋ยวมา
ได้เลยพี่
หน่าเมื่อย ทำตามสบายน้องเดี๋ยวมานะ
ได้เลยพี่ โถ่เฮ้ย ทำไมคุยโม้ พูดดีไปเถอะ หิมะตกแล้ว
น่าได้พักนี้ชื่นใจหน่อยไม่นึกเลยว่าสมเสร็จมันจะโง่ โอ้ หิมะตกเหรอ อืม อืม เฮ้ย โอ้โห นวลนางกลางหิมะโอ้โห
พี่นาโอกิดื่มแล้วหายหนาวนะครับ
อ๋อดี
พี่เซซุโกะก็มาด้วย
ไหน ไง
พักซะก่อนสิฉันเอาของกินมาให้ด้วยนะ
ขอบใจนะ
นี่ครับ พี่ก็ชวนผมมาเองอะฮะนะ
จริงเหรอ
<laughs> หิมะตกช่างโรแมนติกซะด้วย
ทัตสึยะ
เราเนี่ยแก่แดดเหลือเกิน
ทานซะ
เป็นไงน่ากินไหมล่ะฮะ
โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
นี่ก็ด้วยนะโอ้
โอ้ของน่ากินทั้งนั้นเลยซ่อมเสร็จหรือยังน้องว่าไงฮะ ห่วงกินอยู่นั่นแหละ ว่าไง
ถึงยังไงก็ต้องเสร็จทันพรุ่งนี้อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงแล้ว
งั้นก็แล้วไปแต่อย่าทำผิดละน้อง พี่ไม่อยากตายตอนทดลองบินพรุ่งนี้ เข้าใจหรือเปล่าที่พูดเนี่ย
ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะทดลองเครื่องเองไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวก่อน อย่าลืมซิว่าหัวหน้านักบินของที่นี่เป็นใครฉันจะคอยดูพรุ่งนี้เช้านะ อยู่กินข้าวลิงที่นี่อ่ะ อ่ะ ไปละ
อืม
ใครกันน่ะ
คนที่มาแย่งจัง
อย่าให้มันนั่งจังได้นะครับพี่นาโอกิฮะ
อืม
หิมะที่นี่สวย อากาศของที่นี่ก็เหมาะกับฉันมากที่สุดเลยเห็นจะต้องบินไปเรื่อยๆล่ะ หัวหน้าครับผมจะลองบินไปเรื่อยๆนะครับ อืม
เอเป เครื่องยนต์ไปยังไงบ้าง
ดีมากเลยครับดีมากเลยซ่อมเครื่องได้แจ๋วไปเลยเห็นไหมครับ อาจจะดีกว่าเมื่อก่อนเสียอีกนะครับหัวหน้า
พูดอย่างกับตัวเองซ่อมเองอย่างนั้นแหละปะโถเอ้ย
ดีมาก ปรับสภาพเครื่องให้ทันก่อนเที่ยง แล้วรีบลงมาล่ะ ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว
คราวนี้ต้องจัดการยอดมนุษย์จัมโบเอให้ได้สักทีเจ้าแมงดาอวกาศจงแสดงอาวุธอันใหม่ให้มันดูได้แล้ว Let's go แมงดาอวกาศ
เฮ้ย นั่นมันสัตว์ประหลาดเมื่อวาน เฮ้ย
ไปยังชั่วหน่อยเรียบเออเฮ้ย
เฮ้ย
ไปมาอะไรกันเนี่ย
เจ้าพวกโกส มันเพิ่มพลังให้กับสัตว์ประหลาดของมันนี่เองมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ได้แล้วต้องรีบติดต่อหน่วยพิทักษ์โลก
อีเป้ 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 ลงมาดูนี่ ไม่งั้นโดนเล่นงานแน่ ลงมาเร็ว
อย่าล้อเล่นนะ ฉันไม่เข้าใกล้สนามบินหรอก
แย่แล้วสิ จังก็ไม่อยู่ด้วยทำอะไรไม่ได้เลยอะ อิเป้ เจ้านายเห็นรีบลงมาแล้วเร็วสิ
นกหูหน้าสมเสร็จ ทางฉันก็มีปัญหาเหมือนกันน่ะ ดีละเป็นโอกาสที่ฉันจะแสดงฝีมือให้ดูละอืม สู้ตาย
อิเป้ลงมา ดีแล้วฉันจะใช้วิทยุบังคับให้นายลงมาให้ได้
งา เฮ้ยเจ้าอ๋ออ๋อ อ๋อเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วเอ้ยสู้ตาย
สมน้ำหน้ามันอยากอวดดีนัก หน่วยพิทักษ์โลกเหรอ
ช่วยเครื่องบิน
ค่ะ
อมระคุเมอิ ยิงสัตว์ประหลาดเอาไว้
ครับจัดการเลยลูกหมู
ครับเฮ้ยมันมือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงมาแล้ว เป็นไงบ้างเนี่ยเจ้านายเห็น อีเป้ อีเป้ เข้มแข็งไว้ เข้มแข็งไว้ อีเป้เข้มแข็งไว้ อีเป้มา
เป้อีเป้อีเป้
อีเป้นี่ฟื้นสิอีเป้ อีเป้
อีเป้
ฟื้นสิ
ตื่น
จะบ้าเหรอไม่อยากตายหรือไง ทำซ่านัก
เป็นไงฝีมือฉันใช้ได้หรือเปล่าอะฮะ
เกือบตายแล้วยังพูด
เฮ้ยที่ช่วยทันกันแล้วว่าบุญแล้วไม่ตายก็ดีแล้ว
หัวหน้าครับ ผมฝากด้วยนะครับ
เฮ้ย อ้าวนาโอกิ เฮ้ยจะไปไหน นาโอกิ นาโอกิจะไปไหนอย่าไปรีบออกมาเดี๋ยวนี้
หัวหน้าครับ จังรอผมอยู่ครับหัวหน้า
นาโอกิ โอ้ยเฮ้ย
เอาละจัง ตอนนี้นายได้ทำงานแล้ว เฮ้ย พลังรัศมีมรกตแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ นี่
ตัวอะไร
เสียงเข้า ปวดท้องหรือไง
เออ
นี่นะ ร้องนักนี่คลางนัก
ว้าวลิ้นแล้ว
แมงดาอวกาศเหรอ
叫べ
ร้อนขึ้น
ジャ
เฮ้ย
ファイトヒーロー登場ジャンボ
มันหายไปไหนของมันกัน มันหายไปอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนนะ
พลังตัว นี่นี่ มาข้างหลังเห็นเปล่า
โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ รอบกัดเหรอ
ควงสว่านเลย
โอ้โห
เฮ้ยลมข้าเห็น เฮ้ยยิงซ้ำอ่า ลงแล้ว
นี่นี่
landing ว้าวเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้โอ้ย
หางยาวดีนัก มานี่
เฮ้ยมึนหัวเฮ้ยโอ้ยไอ้ โอ้ย
ดาบจัมโบ้
โอ้ย
แถม
เฮ้ยโอ้โหโอ้ย โอ้ยแสบ นี่ เลื่อยไม้
โอ้โอ้
เสร็จ
โอ้
เลื่อยวงเดือน
โอ้
ขาดขาด หน่อยโอ้ยเสร็จ
โอ้
วาบมา มาไปโน่นอีกแล้วโอ้ยนี่เฮ้ย
พลังแสงมรกต
อะไรอุ้ยเออเฮ้ย
โอ้ยแพ้มันจนได้แหมเจ้าแมงดา เฮ้ยพลาดอีกจนได้ แต่พวกเราจะไม่ยอมแพ้เป็นอันขาดจำไว้ให้ดีเจ้าพวกมนุษย์หน้าโง่ทั้งหลายรหัสของพวกเราคือช่วงชิงทำลายและฆ่า
อีเป้ อยู่ไหนนะ อีเป้ อีเป้ ต้องหาเรื่อยเลย อีเป้ โอ้ย เอ๊ะเปจะไปไหนเล่าเฮ้ยเจ้านายเห็นลงมา
ปล่อยนะอย่าไปยุ่งอย่า
อิเปรู้ไหมทุกคนเป็นห่วงนาย
ปล่อยนะเอากุญแจมา
จะต้องให้ลงมือหรือไงฮะ
ปล่อย จะบ้าหรือไงล่ะ
ทุกคนเป็นห่วงนายนะ
อย่านะนี่
ห้ามไปไหนเด็ดขาดเลย
ไม่ได้นะ
จนกว่าแผลนายจะหายมานี่
ปล่อยฉัน ปล่อย
หน่อย
ไม่ได้นะปล่อยอ๋ออ๋อขอร้องล่ะฉันไม่อยากทำให้ทุกคนเดือดร้อนนะปล่อยฉันไปดีกว่านะปล่อยปล่อยสิปล่อย
ไปไม่ได้นะ เฮ้ยอะไรเรา นายจะบ้าหรือไงอ่ะ นายไม่รู้เหรอว่า
เออเออ
ฉันรู้สึกยังไงกับนายฮะ
เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยจะบ้าหรือไงจิตใจตัวเองยังไม่รู้เลยจะไม่รู้ใจคนอื่นได้เหรอปล่อยฉันนะ
ไม่รู้บ้างเลยเหรอ อีเป้ ใจเย็นไว้ โอ้ยยังดื้ออีก
เฮ้ยเฮ้ย
คราวนี้ไม่เกรงใจแล้วนะ
อ๋ออ๋อเฮ้ย
ดื้อนักใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ดื้อนักใช่ไหม
ฉันเจ็บนะปล่อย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 นะ
ไม่ฟังกันบ้างเลยอะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนเป็นห่วงนายนะรู้ไหม
แล้วเฮ็ดล็อกฉันทำไมแล้วโอ้ยอ๋อโอ้ยเจ็บอ๋อโอ้ย
ทำไมเล่า อยากดื้อนักนี่
อ๋อ
ถึงเราสองคน จะทะเลาะกันบ่อยๆแต่ฉันก็คิดเสมอว่า เราจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้สักวันหนึ่งนะอีเป้ ในเมื่อใดดื้อนักก็เข้ามาสิ
ถ้า
มา
เออ ถ้าสู้ก็สู้แกไม่ได้อยู่ดี
อีเป้อย่าหนีสิ
ถึงฉันจะแค้นนายยังไง แต่จังก็เหมาะกับนายที่สุดแล้วล่ะ เรามาจากกันอย่างลูกผู้ชายดีกว่า นาโอกิ
โอ้เป็นคนที่บ้าพอดูเลยทีเดียวเขาจะไปไหนของเขาเนี่ย
ผมว่านะ เขาจะต้องมาที่นี่อีกแน่ ต้องมาอีกแน่นอนครับ เจ้าหน้าอีเห็น
ลาก่อนเจ้าสมเสร็จ
JUMBORG ACE 見てますか？来週から春休みだね。次回から JUMBORG ACE も春休み特集番組をお送りします。ミラーマンをやった石田信之君も出るよ。さん週にわたる春休み特集をどうぞお楽しみに。